สบายดียามเช้าสบายดีพี่น้องอยู่ฝั่งไทยแล้วก็อยู่ประเทศลาวเฮาเองประเทศ ใดก็ดีเนาะอยู่สุหมองสุบอนอยู่ต่างประเทศ ทั่วทวีปเลย ทั่วทุกทวีปทั่วโลกเฮาเลยเนาะสบายดีเด้อทุกคน ก่อนป้าเมาสิออกเมื่อหน้าก็ต้องมา ส้มร้านซะก่อน มาหอมซะก่อนเนาะมาหายาหอมซะก่อน
อ้าวนะบอส
สิไปแล้วอย่ากอดน้องอย่ากอดน้องเอาให้น้องไป เอาอีหลาเอาสบายดีกว่าติลูก มาพี่มาพี่
สบายดีพี่หลานสบายดีไปดู
เอารูปขึ้นผมนะรูปขึ้นมาให้ถามแน่ อีหลาสิเมื่อหน้าหรือสิอยู่เฮือนกับน้อง
เมียนาจะ
สิเมื่อหรือสิอยู่
เมียนา
อีหลาอยู่เฮือน กับน้องเด้อลูกเด้อ อยู่เฮือนกับน้องเด้อ
เพราะชิอยู่ ขายของจ้ะ
ให้แม่แน่แม่แพงขายของนั่งลง
สบายดีพี่น้อง
เพื่อแม่เข้าห้องน้ำได้สะเนาะ
มื้อนี่อยู่เฮือน ให้ลูกสาวไปดำนามื้อนี้
เมื่อนี้น้องบูมออกดำหน้าแล้วโอ้โห ตากล้องนะได้บูอันนี้ ใช่ลูกชาย
มันอยู่
เยอะ
หนาน้ำบอส
น้องบอส
จุบหน่อยยาสมุนไพร
น้องบอสน้องบอสโอ้ยบังอู
กินเพชรประจักษ์อีหล่า
ดูจุบน้องพอ แพงน้องบ่ลูก แพงแห้งบ่
เอาเอา
เอาเพิ่นสิพาน้องลบมา เอาน้องยุ้มหน้าไปแล้ว เอายุ้มหน้าเอื้อยแล้ว เอาจกปาก
อ่ะ
ใส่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 
เอานั่งนั่งนั่ง
ใส่
หนาเงิน
ลายลาย
สบายดีน้องบอสสบายดี
เบิ่งเบิ่ง
เบิ่งเอาน้องสบายดีก่อน เอาน้องสบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก่อนเอ้ยยิ้ม
ตึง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 
หน้าหวานแต่ได้เพิ่นนี่
น่าน่า
ใส่อีหลาหันมาดู หันมาดูลูก
หันไปใส่หันไปใส่ป้าค่ะ
น่ะ โอ้ย
เอาเอา
เอาหันมาอีกหันมาอีกอีหละ
หันไป
หันมาอีก ไผงามกว่ากันเบิ่งเอาหน้าไปเฮียงกันดู เอาเฮียงกันให้ป้าลุงเบิ่งดู โธ่ว่าจีหล่อได้นี่ได้ มันจีหล่อได้นี่ได้
ตึงตึงตึง
ใช่อีหลาหันมา อีหลานี่นาหักเนาะเสียแต่แขวบ่มี
กินขนม
ยังก็
กินขนมหยอย
กินขนมหยอย
เอาเว้ามาเว้าทั้งพี่
ผู้ว่าไป ว่าให้ว่าลุงเลย
แขวเป็นหยังจังบ่มี
มันหยุด
<laughs> เป็นหยัง
มันหย่น
เป็นหยังจังหล่น
กินขนม
ฮะ
กินขนมยายมันจะหยุด
กินขนมหลายมันก็หล่น ยิ้มมึงดูฮะอ่ะยิ้มให้ยิ้มให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่มึงดูยิ้มยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม <laughs> อาย แขวบ่มีโอ้ยอายโอ้ยอาย
ยังมาท่านถอดเพิร์ดอยู่
อย่าเจ็บ อย่าเจ็บก้น
ยังมาท่านถอดเพิร์ดอยู่
แมนเบิ่งเบิ่งลูกเบิ่ง
อย่าช่วย
เบิ่ง เออเบิ่งงมเบิ่งโอ้นั่งลง
แล้วแม่
ใส่ใส่ใส่ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มเด้อเด้ยิ้มเด้อเด้ จ้าเอ
บ่ทันได้ปิดฮอนแอร์
ยิ้มละเด้ยิ้มละเด้
ย่างไปข้างหลังเราหุ่น
ยิ้มละเด้เอาป้าเมาสิเมื่อหน้าเด้อพี่น้องบัดนี้เด้อ เบิ่งลูกเบิ่งหลานซ้ำนี่ก่อนเนาะ
บายบาย ดำให้ใหม่อีก
เอาไปเฮ็ดหยังอ่ะน่ะ
เอาไป
วันนี้
อันเดี๋ยวไปให้กระโตยก่อนออก
กินได้บ่
ไปหน้าโอ้ยกระต่ายกิน
ก็ได้วานเอาไปกินถั่วที่พอจีเจ็บท้องตายคือหญ้าคัดจ้ะ
บ่ กินมาตั้งแต
โอ่้
มันบ่คือหยาคัดหยาคา
โอ้ยครับ เฮ้ยถ้ามันกินนะฮะเราให้มันกิน
นั่นความ
ป้านทางที่มันโป่งใหม่
แม่น
มันกินมันกับบ่ได้กินพอไปลึกดอกมันเวลามันหิวแล้วมันก็กิน
เอายอดอ้อยไปให้กระต่ายกิน ไปเมื่อบัดนี้เนาะ
ไปเมื่อให้เมื่อ
เอาพี่น้องเนาะเมื่อให้เมื่อหน้าเนาะก็ประมาเอาบัดนี้ ติดตามชมเด้อพี่น้อง
โอ้ยจะอีหยังเลยอีหลาเนี่ยเที่ยจะมากอดน้อง
อันนี้ก็กอดขนัวกันอยู่
เอาดมหำดู
เอาดมหำดมหำน้องดู อ้าวเอาดมอีก อ้า
มันบ่แม่นหำดมแบมเพอ
เอาดมดมหำน้อง ดมแก้มน้องบัดนี้
โอ้ยน้ำบ้าน
โอ้ย เอามันเหม็นหอมอีหลีอยู่เอาหอมแก้มน้องหอมแก้มน้อง จุ๊บเออ เมื่อก็เด้อลูกเด้อ เมื่อหน้าดำหน้าก็เด้อสวยแหละ ตอนนี้ก็มาฮอดหน้าเป็นที่แหบหอยแล้วพี่น้อง แต่เป็นยังป้าเมาต้องพาพี่น้องมาเบิ่ง คือมีขัวผัดสิวาเนาะ หน้าเข้มหวยพี่น้อง อันนี้เป็นครัวความไปบ้านน้องสโนเนาะ หวยนี่เขาเอิ้นหวยป้าแดก ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าว่าเป็นหยังจึงเอิ้นหวยป้าแดกเนาะเพราะว่าสมัยก่อนนี่ปลาหลายหลาย อันนี้เราตามแม่เราสู่ฟังเนาะ ปลาหลายเน่าตายเนาะพี่น้องเวลาน้ำมันแห้งเนาะ จนเหม็นเนาะจนเน่าจนเหม็นจนว่า ได้ซื้อว่าหวยปลาแดกอะไรพี่น้อง เอาคนไปเห็ดปลาแดกเนี่ยได้กระบวาดบไหวเนาะมันหลาย ห้วยก็สิมีแต่กอหน่อไม้ บริเวณอ้อมๆห้วย เมื่อบ้านบ่ บัดนี้ป้าเมาก็สิพามาเบิ่ง ป้าเมาสิมาจอดรถไว้นี้ แต่ว่าหมองนี่บ่แม่นหน้าของอัน ป้าดำเนาะตัวติดหวยแท้นี่ เป็นหน้าของอัน หน้าเนาะของหน้า หน้าเป็นญาติๆกันนี่ละ รอบๆทุ่งไร่ทุ่งนา เบิ่งบรรยากาศ อากาศก็สิเย็นเย็น เย็นเย็นๆแหน่ร้อนๆแหน่เนาะเพอมันสวยเติบเลย เพื่อป้าเมาสิออกมาฮอด จักว่าผู้อยู่ไหหน้าเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่จังเนาะ อยู่ไหหน้าหรือว่าอยู่ทงหน้า คันทงนี่หมายถึงร่วมกันเนาะร่วมกันเป็นทงเลยพี่น้อง ถ้าเอิ้นเป็นไห่นี่หมายถึง ไห่น้อยมันทีเขาป่านเป็นขั้นเป็นขั้นแล้วก็เอิ้นว่าไห่เนาะ ฝนสิขาดช่วงไปพี่น้องก้อนไทยก็เริ่มแห้งๆ ดูดน้ำดำ ดูดขึ้นมาจากห้วยจากหนองดำไปน้ำเนาะ เพราะว่าคนน้อย บางครอบครัวนะพี่น้อง แต่บางครอบครัวก็บ่ได้ดูดเนาะหน้าเพิ่น อุดมสมบูรณ์เนาะมีอยู่น้ำอยู่ในว่าซั่นซะ หน้าเป็นอ่าง เอิ้นว่าหน้าท้องสร้างอ่างเลิงบ่อึดน้ำอึดใน แต่เป็นบางบ่อนก็สิได้ดูดน้ำ มาฮอดหน้าประดำแล้ว เมื่อวานนี้ได้ให้ใหญ่ ให้ใหญ่คอนให้พี่น้องดำเมื่อวาน คอนให้ ไอ้กับคือใส่เสื้องามแท้เนาะมาดำหน้าเนาะ บอกกับตัน โอ้ใกล้สิแล้วแหละ คือเก่งแท้อีลอย น้องบูมคือเก่งแท้ลูก โอ้ว่าแม่มึงนี่คือหัวเลนินแท้ว่า ตามหน้าให้ใหญ่ให้ยาวให้ลูกสาวมาแทนวะ โธ่ ลูกสาวน่ะได้เวียกกลัวแม่เพราะว่าตื่นมาแล้วสิมาโลดเนาะ
ตื่นมากก็ลากหวยกินข้าวเละ
หนึ่งข้าวล่างถ้วยจังได้มา ป้าโธ่ ลูกสาวนี่สิตื่นก่อนแม่
ไปดีพี่น้อง
ตื่นมาแล้วก็หนึ่งข้าวล่างถ้วย เทียบห้อยจังได้ออกมา สบายดีปะดำ
สบายดี เบิ่งแน่พี่น้องหน้าบ่มีน้ำ
หน้าบุมีน้ำ ดำพงแหน่ดำน้ำเนี่ยหน้ามันบ่เสมอพี่น้อง
ดำเนี่ยไหนอันนี้มาเบิ่งในดู
ดำเนี่ยได้เฮ้ย
น้ำกวยหน้ากวยหลัง
เดี๋ยว ป้าเมาต้องขอ อนุญาตเก็บภาพก่อนเนาะพี่น้อง เก็บภาพให้เบิ่งให้ชมก่อน ร้านสาวคอยอันนี้ ผู้นี้เป็นร้านสาวคอยน้องบูม <laughs> เอาดำเบิ้งมือนี่น้องบูมผักผ่อน2 วัน พุยกัดแข่ง พุยกัดแข่งกัดขา แพ้ปุ๋ยเนาะ มือนี่มาดำเบิ่งคือสี บ่ปานใดตีหน้าดำอันนั้นมันน้ำตะกะมันแส ปลาดำจะดำนั่นแหละนะ
ก็ประดำสีดำนั่นนี่นะ คัดสีดำอวยก้นไปเลยคือนั่นน่ะมันก็สิเจ็บ
มันสิแข็ง
มันสิเจ็บแล้วมันสิปักบ่ลง
โอ้ปลาดำดำย่างไปทางหนา
มันหน้าบ่มีน้ำเด้เลยดำแบบนี้ ถ้ามันมีน้ำก็อวยก้นลงเลย
สลามไปใส่ ไปกิน
สลามยังบ่ทันเห็น
สลามไปกินข้าวบ่
แม่นเพิ่นก็ว่า เพื่อนที่เขาบ่เฮือนนั่นได้แล้ว
ฮะยายม่วนเทิงพุ่น
มีพี่น้อง FC อัน แนะนำมาว่าเดี๋ยว ตอนอันนั้นเนาะตอน ขึ้นจากนาหน้าก็จังสิให้ไอ้กัปตันเบิ่งหน้าสิเป็นสูตรเดียวกับไอ้กัปตันบ่หรือจังใด เพิ่นส่งมาให้คืนนี่เนาะ Messenger เข้ามา สูตรปวกนี่แหละ ขึ้นไปตอน ดำหน้าขึ้นก่อนเนาะจังสีอ่านเบิ่งแล้วก็ว่าอันเดียวกันบ่ เพราะว่าบ่าวกัปตันกับบ่าวเทินบ่เฮ็ดแหละ
เออ
สูตรอันเอาท่างัวหะนะ เพิ่นส่งมาให้เมื่อคืนนี่ ให้เบิ่งวิวทิวทัศน์รอบๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะให้เบิ่งวิวก่อน
มือที่สองพี่น้องมือที่สองแล้วดำนี่
ไปดีกระยางเนาะดับโบอยู่หมองเดียวกันเลย
ดำนาพง
โดยดำหน้าพงบ่ได้ดำเป็นแถวได้พี่น้อง ดำคนละบอน
กล้าก่อนบัดนี้
ให้กลับไปเข็นเอากะ เอาสุดท้ายกะสิขอปิดคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบพระคุณทุกท่านเด้อแล้วก็พี่น้องทุกคน ทั้งอยู่ลาวเฮาแล้วก็อยู่ฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศอยู่สมองสุบอนที่ว่า เป็นกำลังใจให้ตลอดมาแล้วก็ ขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเมาแล้วก็สาวแพงทำคลิปเนาะ เพื่อเติมกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ตอนนี้เฮากำลังดำหน้าสอยประดำอยู่แต่ตอนใดสิ มีโอกาสสิว่างๆก็สิไปเยี่ยมยามทำข่าวทั้งพี่น้องเฮาผู้ขาดแคลนอีกเนาะอดใจไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ่นานเกินรอเนาะบ่นานเกินรอสิได้พบได้พ้ออีกเนาะ ทั้งพี่น้องเฮาผู้ขาดผู้แคลน ก็สิไปเยี่ยมยามทำข่าวเบิ่งเพิ่นหลายๆครอบครัวอยู่ ขออวยพรให้พี่น้องทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน คิดการงานสิ่งใดประกอบการงานสิ่งใดก็ขอให้สมหวังและก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนสบายดี